สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของบรุคไซด์ วัลเล่ย์ รีสอร์ทนะครับ พาชมธรรมชาติกันเล็กน้อยนะฮะ ท่านไหนสนใจที่จะมาเที่ยวนะครับ บัตรค่าผ่านประตู 60 บาท ห้องพักราคาถูกนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2,000 กว่านะครับ จันทร์ถึงพฤหัสประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 ปลายๆนะครับ ท่านไหนสนใจมาได้นะครับ เรามีจุดซุ้มของสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่เริ่มโรยนะครับ เริ่มจะหมดอายุขัยของเขาแล้วนะครับ พื้นที่ของบรุคไซด์ทั้งหมด 500 ไร่นะครับ รวมทั้งบ้านพักตากอากาศด้วยนะฮะ อันนี้เป็นโซนของโรงแรมนะครับ มีสะพานแขวนนะครับ เรามีหอสำหรับโหนสลิงนะครับ ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ โหนไปกลับนะครับ แล้วก็ฐานเรือปั่น แล้วก็กิจกรรมสระว่ายน้ำเด็กนะครับ ฟาร์มแกะนะครับ ยังเหลืออีกมากมายนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ อันนี้แค่ลองเซิร์ฟๆดูนะครับ ขอบคุณครับ